อยู่ที่บ้านเจนนี่แล้วนะคะนี่หลังนี้นะคะไปเดินวนดูรอบบ้านไหมให้พ่อกับแม่พาไป
อันนี้ครัวอะไร
ครัวนอก
ครัวนอกเป็นครัวของประเทศอะไร
ศรีลังกา
ศรีลังกา ตรงนู้นก็คือสระว่ายน้ำมีโรงรถด้วยมี car park ด้วยที่เนี่ย
โปรแกรมว่าจะต่อขึ้นข้างบนโครงการสี่ห้าแสนเอง
เองด้วย
ตรงนี้อยากได้อะไร
ทำเป็นฟิตเนส
ฟิตเนสอีกนี่ฟิตเนสมันเกี่ยวอะไรกับ ตอนทุเรียนนะ ไม่มีแต่ละอย่างไม่พือเพราะว่าปอมีนี่ Mitsubishi Electric เอ ดับเบิลยู Series นี
โอ้เย็นฉ่ำเลย
่ ใช่ไหมวันหลังถ้าฝนตกก็คืออะไรปั่นจักรยานตรงนี้อ่ะแล้วคุยต่อดีกว่ากูเอาจริงกูเพิ่งรู้
ใช่ ว่า
ว่าเขาเขาบอกว่าเขารู้ตอนม สี่ ว่าเออเราแบบเป็นลูกสาวนะไม่รู้
ไม่เราตอนที่พ่อแม่รู้อะใจแม่เป็นไงแม่เสียใจไหม
ล็อกล็อก คิดถึงแม่จังตอนนี้หนุ่ยนางโยนาเกตเฮ้ย รอให้จบกันเนาะ ตอนนี้อยู่หน้า กูชอบมาก มีหลายภาษาโอเคตอนนี้อยู่หน้าเกตนะจ๊ะกำลังจะลอบเล่นค่ะลอบเล่นก็คือกลับบ้านนะคะกลับบ้านไปหาดใหญ่เอ้ยเดี๋ยววันนี้จะกลับไปหาแม่หาพ่อไปทำอะไรเอาอะไรไปให้เขาอีกรอดูนะครับเดี๋ยวตอนนี้เขาเรียกขึ้นเครื่องแล้วค่ะไป let's go เย้ถึงแล้วนะคะหาดใหญ่บ้านเกิดเมืองนอนนะคะไม่ได้เจอคุณพ่อคุณแม่เลยแต่เจอทุกครั้งต้องมีอะไรให้ทุกครั้ง
แล้วครั้งนี้จะมีอะไรให้อะ
ครั้งนี้จะมีอะไรให้นะเออเดี๋ยวไปดูปะกลับบ้านมาโอ๊ยแต่ละ
แต่พ่ออยากได้เงินสดนะ
พ่อได้เงินอีกแล้วเหรอวันเกิดเพิ่งจัดให้ไปนะแต่ตอนนี้จะเข้าวันเกิดแม่รับไปทำอะไรให้เขาชื่นใจสักนิดนึงก็คือไปโชว์ตลกให้เขาดูเนาะแค่นี้พออยากเห็นเขามีความสุขเราก็ทำให้เขาหัวเราะแค่นี้ก็โอเคแล้วเขาไม่หวังอะไรมากหรอก
ได้ เออ แหละมั้ง
และมั้งเหรอไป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  ถึงแล้วค่ะอยู่ที่บ้านเจนนี่แล้วนะคะนี่หลังนี้นะคะคนก็รู้กันแหละว่าเราสร้างให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ไม่ได้สร้างเป็นเรือนหอ
ใครถาม
เอาอีกแล้วเหรอ
หมดไปเท่าไหร่
ตอนแรกก็วางไว้ไม่เท่าไหร่หรอกแต่อยู่ไปอยู่มาก็คือครัวไทยครัวฝรั่งครัวนอกครัวในเพิ่มมาเรื่อยๆเลยกูก็งงไปหมดบ้านนี้ประมาณกี่ไร่วะไม่รู้อ่ะแต่ที่รู้ก็คืออย่าไล่กูออกจากบ้านแค่นั้นแหละเขาอุตส่าห์สร้างให้นะไปเดินวนดูรอบบ้านไหมให้พ่อกับแม่พาไปพ่อ แม่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ว้า ว ลูกดารากลับบ้าน
โอ้โหแล้วคือเป็น blocking ปะพอเปิดประตูมาปุ๊บว้าว ให้เสียงเองเลยผ้าเดินทั่วบ้านหน่อยดิยังไม่ได้ให้พอแม่ผ้าเดินทั่วบ้านเลยมีคนถามว่าบ้านนี้กี่ไร่ปอตอบไม่ได้อะ
เลอ
หนึ่งไร่
ไร่เดียวเองเหรอ
ได้เดียวเองหรือว่าจะซื้อเพิ่มไหม
ไม่สม เฮ้ยตรงไหนดีหนึ่งไร่ไม่สมฐานะเลยอะ
อ่านั่นเลย
อ่านิดเดียวเอง
ไปจ้าบ้านนี้คือมีรถหลายคันไม่ได้มีเงินหรอกญาติเยอะไปหมดชื่อยุ้ยหรือเปล่าไม่รู้ทำไมญาติเยอะจัง
ครัว ญาติเยอะ ยุญาติเยอะ
นี่ญาติพี่น้องทั้งหลายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้สวัสดีค่ะ
อันนี้ญาติฝ่ายแม่จากนั้นนะนะแม่
ฝ่าย
อ่า
อันนี้แค่ญาติฝ่ายแม่เหรอ
พ่อยังไม่มาที
ฝ่ายแม่กรุ๊ปญาติชื่ออะไรนะกรุ๊ปญาติ
อ่าครับ
เอ่อสายสัมพันธ์
มีคนอยู่ในกรุ๊ปกี่คน
ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบว่าคน นี่ญาติแม่นะยังไม่รวมของพ่อนะ
คน
ญาติหรือว่าเพื่อนปฏิบัติธรรมเนี่ย
ญาติ <laughs> หัวนอก
อันนี้ครัวอะไร
ครัวเนาะเป็นครัวของประเทศอะไร
ศรีลังกา
ศรีลังกา ศรีลังกา
ศรีลังกา
ครัวนี้เราเคยเอ่อให้คุณพ่อทำอาหารให้แล้วเออเดี๋ยวให้พ่อทำอาหารให้แม่ท่าน
แต่ไกลไกลบ้านเราอะนะภาษาไทยเรียกไกล
แล้วใครอ่ะ
เออแล้วใครอ่ะ
ก็ไกลอะนะ
นี่ตรงนี้ครัวแล้วตรงนู้นก็คือสระว่ายน้ำนี่มันไม่มีโรงรถด้วยมี car park ด้วยที่เนี่ย
ไฮโซมาก
นี่อันนี้คือ car park car park ของที่นี่คือ feel loft ปูนเปลือย
ปูนเปลือยนะ
นี่ตั้งใจหรือว่าเบียร์แมท
เบียร์แม็ก รอรอเขาอนุเคราะห์อยู่
อืม
ลงรถหมดไปเท่าไหร่พ่อ
ไม่เท่าไหร่เองแต่ว่าโปรแกรมว่าจะต่อขึ้นข้างบนทำห้องไว้สักห้องหนึ่งเผื่อว่ามีเพื่อนมานอนอะไรแบบนี้โครงการสี่ห้าแสนเอง
ไม่ไม่ไม่เท่าไรแต่ว่า ต้องไว้สักห้อง เพื่อ ญาติญาติ ไปนอน
เองด้วยแล้วจะทำห้องข้างบนแล้วเดี๋ยวจะทำสไลเดอร์แบบไหลลงพูลวิลล่าเลยอยู่ตรงนู้นมาดูพูลวิลล่าเอ้ยปังปอน
ใช่ น้องน้องอันนี้น้องพี่เจนนี่
ปังปอนจำได้ปะเนี่ยมันโดนลามอยู่เหรอ
อ๋ออะไรมันโดนมันโดนลำอยู่
อ๋อน้องตะกุยเลยเอ้ยจำได้ใช่ไหม
มันก่อนอันนี้สวนสวนทุเรียนเล็กๆอ่ะมาดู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 
นี่ แหลกขนาดไหนมีอยู่กี่ตอน อืมมาดูอีกไม่ได้อยากโชว์หรอกอยากหานายทุน
เผื่อว่าขยาย
ไหนเนี่ยมีอยู่ตอนเดียวเหรอ
นี่ทุเรียนเป้
อ่า
แม่ขอเลยตรงนี้อยากได้อะไรประมาณเท่าไหร่
ทำเป็นฟิตเนส
ฟิตเนสอีก
ทำเป็นห้องกระจกแบบมีฟิตเนสด้วย
มัน ไอ้ฟิตเนสมันเกี่ยวอะไรกับ ตอนทุเรียนน่ะ
ออกกำลังกายไปถึงชมสวนเรียนไปพลางเลยลูกดูสระว่ายน้ำแม่ตะ
นี่เหรอ
ดีๆเล่นได้จริงหรอ
นี่สระว่ายน้ำบ้านดาราดูตะ
ทำไมมันต้องทำไหมเหรอ
ใช่ต้องเป็นสระว่ายน้ำแบบบ่อเกลือเลยนะ
เป็นน้ำเกลือเลยเหรอเป็นน้ำ
เป็นน้ำเกลือเลยอ่ะ
ไม่อยากได้สระว่ายน้ำอากาศมันร้อนเหรอแม่
ร้อนมาก
ตอนนี้เริ่มหลอนแล้วนี่แรงเยอะจังเริ่มหลอนแล้วนี่เมื่อกูกลับบ้านอีกทีนึงก็คือนู่นนะปีหกเจ็ด <laughs> นี่ฝนทำถ่ายอีต่อกันเนาะเดี๋ยวนี้คือเดี๋ยวเดี๋ยวหลอนเดี๋ยวฝนเนาะนานี้เนาะ
ซึ่งพอฝนที่ตกกันยิงร้อนนะอากาศมันอบอ้าวไง
อ่า
แล้วแม่จะอยู่ไงอากาศร้อนๆนะ
ไม่ต้องห่วงไปให้ร้อนไปลองข่าวในบ้านแรกไปเจอ มามาไม่พลือไม่มียิ้มไม่มีสาวว่ายน้ำแต่ไม่ต้องกลัวเพราะว่านี่โอ้
น้ำ
อะไรอะ
กระแทกไง
ว้าว
กระแทกเลยเหรอ
กระแทกความเย็นเลยไงไหนแม่เราเดินเข้าไปแลกกระแทกไหม
ว้าว
<laughs> พอกระแทกแอร์ไหม
แค่เย็นมาก
โอ้ สุดยอดเลยสุดยอดเลย
พ่อกูแข็งสุดเลยอะ <laughs> ไม่มีแต่ละอย่างไม่พือเพราะว่าปอมีนี่ Mitsubishi Electric เอ ดับเบิลยู Series นี
โอ้เย็นฉ่ำเลย
่ ใช่ไหมวันหลังถ้าฝนตกก็คืออะไรปั่นจักรยานตรงนี้ซึ่งแอร์ตัวนี้นะคือคือมีเซ็นเซอร์พิเศษที่ตรวจจับได้อย่างแม่นยำฉลาดล้ำและยังมีระบบ Fast Cooling เอ ไอ ที่เย็นได้อย่างรวดเร็วทันใจด้วยนี่ซึ่งพ่อกับแม่จะอยู่คนละมุมห้องกันพ่อกับแม่ก็จะเย็นอ่ะแม่มาอยู่ตรงนี้อ่าพอพออยู่ตรงนั้นเออ
โอ้เย็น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 
โดนไหมโดนแอร์เหมือนกันไหม
โดน
พอแล้วสักพักพอเปิดไว้แล้วห้องมันเย็นแล้วนะใช่ไหมแอร์มันก็จะเข้าโหมดสวิงที่ทำให้แบบความเย็นมันถั่วถึงอ่ะนะสวิงพันผือเออเออ
เออ
แล้วไม่เหมือนโนล่าไม่เหมือน <laughs> บางคนเวลานั่งเราพอแอร์ล่มแอร์มันโดนตัวมันคนคนจะไม่ชอบเลยมันจะรู้สึกแบบเย็นใช่ไหมแต่ว่า Mitsubishi Electric เอ ดับเบิลยู Series เนี่ยเขาจะกระจายลมไปทิศทางอื่นไม่ให้โดนตัวเราอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็จะเย็น
ไม่รู้สึกเหมือนกับว่าลมเป่ามันนั่นนะ
มันไม่ได้ปาตานะ
มันจะเย็นไปถังงองนะ
โหเหมือนอ่านสคริปต์มาเลยอ่ะหรือว่าความรู้สึกจริงใช่ไหม
จริงกับ
ความรู้สึกจริงๆสบายๆเลยเราจะปรับให้หนาวก็ได้ให้หนาวกว่า
เออ เออ
ตัวไอไอตัวเนี้ยตัวนี้ตรงไหนไอไอความร้อนอยู่ไอไอตัวนี้มันมันจะจะวิ่งไปหาเลย
นี้ก็ได้แต่ว่า
เฮ้ยเก่งกว่าพิธีกรอีกอ่ะ
มึง
อันนั้นคือเซ็นเซอร์
เหมือนพ่อขายให้กูฟังอยู่เลยอ่ะเหมือนกูมารายการพ่อเลยอ่ะแต่บางที่เวลาพออ่ะเหมือนอย่างเช่นตอนเช้าพอตื่นแล้วพอเปิดแอร์ใช่ไหมถึงพ่อกับแม่ออกไปปั่นจักรยานไปทีบหลอดทีบแล้วก็ลืมปิดแอร์มันก็จะปิดให้แม่อัตโนมัติแหละเปิดทั้งวันก็ไม่กลัวค่าไฟแพงเพราะว่ามันประหยัดไฟระดับสามดาวเลย
โอ้ซ้ำดาวเลยเหรอ
อืมมันแล้วปกติเปิดประตูไว้ไหมเนี่ย
คือแม่ไม่ค่อยเปิดประตูเพราะฝุ่นมันเยอะ
เออ
ฝุ่นมันเยอะ
มันไม่ต้องกลัวเนี่ยพอติด Mitsubishi Electric เอ ดับเบิลยู Series เขามีระบบฟอกอากาศในตัวเครื่องเลยซึ่งมันมันจะช่วยดักจับแบคทีเรียไวรัสสารก่อภูมิแพ้แล้วก็รวมถึงฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กัน
เล่นกับพอนี่ว่าจะให้พี่ปอซื้อเครื่องฟอกอากาศได้ซึ่งนี่พอรู้ว่านี่มันฟอกได้กะก็ไม่ต้องซื้ออะไรเลยนะเออรอไปลาวอะไรอย่างนั้นนะ
เนี่ย ก็ไม่ต้องเซอร์แล้วแหละ มันอ่ะเห็นไหมเจนนี่เลือกใช้แอร์ที่ดีที่สุดนะคะเจนนี่เลือกใช้แอร์ Mitsubishi Mister Slim ให้กับที่บ้านนะจ๊ะนี่คุณพ่อคุณแม่จ้าอ่ะแอร์มันเย็นทั่วบ้านแล้วเนาะเดี๋ยวพาโฮมทั่ววะคนอยากเห็นในบ้านเราเลยตรงนี้คือห้องหนังแลนใช่ไหมบ้านคือทำชั้นเดียวเพราะว่าพ่อกับแม่ไม่อยากขึ้นบันไดตอนแก่อะไรอย่างงี้ก็เลยเป็นแบบบ้านชั้นเดียวซึ่งจะมีหนึ่งห้องแล้วตรงนี้ห้องกินข้าวก็กินข้าวตรงนี้เล็กๆน้อยๆแล้วก็ห้องนี้คือห้องที่ฉันจองนี่จ้า
นี่กินข้าว
ห้องพระกับเธอคนใต้ของแท้ปะพระเยอะมาก องค์ละสิบล้านทั้งนั้นเลยนะมันไหม
มัน
เฮ้ย
<laughs> มรดกนี่ไว้ให้เจนนี่เขาชอบ
ชอบไหว้พระด้วยไงเพราะว่าพระแพง
เนี่ยจักรยานที่ว่าจะเอาไปปั่นตรงนู้น
อ่าเห็นไหมเออมันปั่นมันปั่นแห้งได้อ่ะ
ฝันแห้งเวลาฝนตกไม่ต้องออกไปข้างนอกนี่พอ
ครับ
เออ
มีแอร์ก็โอ้สุดยอดก็ไปลาวทีนี้
เอ อข้างใน
อันนี้อันนี้ห้องครัวบนแต่ว่าไม่ค่อยทำอะไรหรอกไว้ชงกาแฟอะไรแบบนั้นนะ
นะเนี่ย อ้าวทำไมไม่ทำอาหารข้างบน
ถ้าทำอาหารข้างบนนั้นกลิ่นที่มันเยอะข้างนอกแม่ก็เลยทำครัวนอกไปเลย
อ๋อ ที่มันเยอะเฉยๆเออเลิศนี่แล้วก็มีสองห้องนอนอันนี้คือห้องนอนใหญ่เป็นห้องนอนพ่อกับแม่วงเล็บว่าถ้าเจนนี่ไม่อยู่พอถ้าเจนนี่มาปุ๊บพ่อกับแม่จะย้ายมา
นี่คลอง ห้องเล็ก
ห้องเล็กเลิศปะล่ะพ่อกับแม่ก็คือย้ายมานอนห้องเล็กให้เลยก็กลายว่าอ๋อเราเข้าไปนอนห้องนอนใหญ่
ก็เล็กอยู่
เอ้ยทำไรอ่ะใครอยากเห็นน้องสาว Jennie Panhan ไหมจ๊ะ นี่จ้า นี่คือหลานเป็นลูกของน้องสาวนะจ๊ะ ยิ้มให้กล้องเลยยิ้มให้กล้อง ป่ะเดี๋ยวไปนั่งพูดคุยกันตรงนู้นดีกว่าอุ้ยอุ้ยไปหารูปอะไรมามาดูมาเล่าเรื่องความหลังกันดีกว่า มามา
รอบนี้มาเปิดบ้านเป็นรอบที่
สองเอง
เอาสองเลยเหรอแม่
เอ๊ะหรือสามวะ
ตาม
เกินเกิน
กูว่าเกินสาม
สาม
มาหลัง
อ๋อมีรถมือแม่ด้วยนะ
อ๋อเอาเขาจำได้รายการอื่นเขาไม่จำรายการนี้ <laughs> แต่ว่ามากลับมาบ้านมันมีคนอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับเจนนี่ที่แบบ
เออ
ออกมาจากปากพ่อแม่ไง
เออ
แล้วคนอยากรู้คือไม่ใช่แฟนรายการ
คือกู
มึง
เพราะว่าคือเสือก
มึง <laughs> วันนี้ก็เลย
อาจจะหน่อย
เออเอาสักหน่อยมานั่งคุยพ่อแม่ให้พ่อแม่นั่งเล่าเรื่องราวของเรา
เออเออผ่าน
ให้ฟังเพราะว่าครั้งที่แล้วอ่ะให้เขาเล่าเรื่องของเขาไปสองคนอ่ะเล่ายังไงดีเราเอารูปมาดูมาแล้วมาให้นี่มา
เออ เราผ่านรูปถ่ายเราผ่านรูปถ่ายต้องถามพ่อกับแม่ก่อนแสดงว่าตอนหนุ่มสาวก็ถ่ายรูป
อืม
แค่นี้เหรอ
อ่ะ
แค่นี้ แค่นี้เลยหรอกัน
เขา
ชอบจริงปะเนี่ย
เขาเขาถ่ายเก็บไว้เผื่ออนาคต
แต่แต่ว่าคุณก็
อุ้ยไหนเดี๋ยวดูรูปนี้
ไม่ใช่แต่ว่าเขาเป็นคนถ่ายรูปเยอะมากเลยนะแล้วใครปกติใครถ่ายพ่อหรือแม่ถ่าย
เคยเคยมีมีกล้องถ่ายก็ถ่ายรูปพอถ่ายเสร็จก็อัดอัด
ก็ถ่าย ถ่ายกันแล้วก็มาอัดแจกกัน
อัดไปแจก
แล้วบ้านเรามีกล้องถ่ายรูปไหม
ล้าง
ไม่มี
ไม่มี
จริงไหม
ครับ
แต่รูปเราบ้านเราเยอะกว่าคนที่มีกล้องอีกนะ
ฮะ แป๊บนึงนะแป๊บ
จริงอะ
แป๊บนึงกูเพิ่งรู้
เฮ้ยมึงไม่เคยรู้เลยเหรอ
ไม่มี ไม่มีกล้อง
บ้านบ้านเราไม่มีกองถ่ายรูปเหรอ
ไม่มี
ไม่มีครับ
นี่แค่ส่วนหนึ่งนะ
มึงงงไหมล่ะ
มึง
เหมือนเหมือนกับรู้อนาคตอะนะ
ว่าลูกจะเป็นดารา
อ่า
ครับ
เนาะ
อ่ะแม่ให้แม่เล่าเรื่องรูปนี้ก่อน
เอาเราใส่ละก่อนพอเขาจังนะ
การ อย่างเงี้ย
เกือบได้เป็นลูกครึ่งแล้วมึงอ่ะ
เกือบ เกือบได้เป็นลูกครึ่งแล้วเหรอ
เออแม่แล้วคนนึงเขามาจีบเหรอ
อันนี้ใครอ่ะ
เห็นก็ยืนนี่เลยไปขอถ่ายรูปไง
ภาษาอังกฤษพูดว่า
พูดว่าไงตอนไปขอถ่ายรูป
โฟโต้โฟโต้
Photo photo
ตอนนั้นแม่ทำงานอะไรอะ
ไม่แม่
รับงานถ่ายเซ็กซี่เหรอ
ไอพี่ที่ไหนอ่ะ
เรามาเซ็กซี่เหรอ
ใครถ่ายใครถ่ายถ่าย
นี่เพื่อนแม่สมัยอยู่หอพักตอนไปเรียนตอนไปเรียนราม นี่ถ่ายถ่ายบนดาดฟ้า
นี่นี่แม่
<laughs> หอดีเค
แก้ผ้าบนดาดฟ้า
แล้วแม่มึงแม่กูเปรี้ยวป้าใส่ผ้าขนหนูขึ้นดาดฟ้าเลยกล้านะ
แล้วพ่อทำไงพ่อทำอะไรอยู่ตรงแถวพัดพงอ่ะ
พอ
โพแดนเหรอ
นักกีฬา
ไม่ใช่มันเป็นรูปแนวนอน
อ๋อ
นักกีฬา
เพราะแล้วเราพ่อกูสะบัด
เล่นอะไรบาคู่อ่ะ
อ๋อ
ก็เลย
เราสะบัด
ก็เล่นกัน
ได้
ตอนตอนอยู่โรงเรียนนี่รู้สึกจะมศสองหรือมศสาม
ตำรวจแล้วไหมหมอตำรวจ
ไม่ใช่นี่พอเป็นตำรวจแล้วจำไม่ได้ตัว
ไม่ไม่ไม่ นี่เหรอ
เอา
ตัวเองเป็นตำรวจแล้ว
เอา
เอาแล้วเอา
เอ อ
งง
แล้ว
งง
งงแล้ว
ถ้าสมัยนี้ก็เรียกว่าเล่นฟิตเนส
นี่
เออเออ
นี่รูปนี้ตลกไหม ดูแก้มเจนนี่เนี่ย
อ๋อเป่า
เป่าเค้ก
เออเอออันนี้คือวันเกิดใคร
กับไอเดียสองคนไม่รู้วัน
วันเกิดใครอ่ะ
น่าจะวันเกิดเดีย
อ๋อ
แล้วแล้วแย่งกันเป่าแล้ววันเกิดนั้น
แป๊บนึง เมื่อวันเกิดเดียแต่กูเป่าแบบ
<laughs>
สุดฤทธิ์เป่ากว่าอีเดียอีกอะ
เป่ามัน เออ มสี่หวานหวาน
ใช่
หวานหวาน
อันนี้คือแบบหวานแล้ว
ออกยังอันนี้ออกยัง อันนี้ออกยัง
อันนี้ อันนี้รู้ว่า
อันนี้เยี่ยมมากเลย
ตอนนั้นเจนนี่มันออกสาวยังแม่
ออกแล้วแต่แม่ไม่รู้มันออกตั้งแต่นู่นนะ
ออกแต่แม่ไม่รู้งง
แต่แม่ไม่รู้แม่มารู้ตอนม
ออก
สี่
ออกแต่แม่ไม่รู้คือมันเป็นลักษณะยังไงแม่
คือแม่ไม่รู้เลยแต่ว่าเหมือนเหมือนไอเดียน
ตอนเด็กๆเรียบร้อยหรือเปล่า
คือคิดว่าเออลูกเรียบร้อย
ไอเดีย ไอคิดว่าลูกเรียบร้อยนั้นแต่พอม สี่นั้นครูมาเยี่ยมบ้านบอกว่าเนี่ยลูกเรียบเรียบร้อยนะเป็นเด็กที่มีศักยภาพนะเรียนก็เก่งอะไรแบบนี้แต่ว่าเขาเบี่ยงเบนนั้นคุณแม่รับได้ไหมว่าห้ามันแล้วทั้งนั้น
เออเห็นไหมล่ะ ห้ามันแล้ว
ยกไว้ละอยู่นี่
<laughs> บอกบอกว่ารับได้
ห้ามันแล้ว
พ่อกับแม่คบกันกี่ปีนะ
เราไม่โทษรู้จักกันมาตั้งนานแล้ว
รู้จักตั้งแต่แม่กูยังเด็กอ่ะ
หมายถึงว่าก็คือแม่ก็อันนี้คือแฟนคนแรก
ใช่
คนเดียว
คนเดียวในชีวิต
คนเดียว
แล้วของพ่ออ่ะ
เหมือนกัน
คนเดียวเหมือนกันเหรอ ไม่คุ้มเลยอ่ะ
<laughs>
ไม่เลิศละแม่ไม่เลิศละ
นี่ร้านอาหาร
ที่อะไรนะครัว
น้ำท่วม
ร้าน
ใต้
ปีนั้น
ต้นตอ
เออเออไหนดูสิดูสิ่เป็นร้านทำ
นี
ใช่
ขายอาหาร
อันนี้เป็นร้านเวอร์ชันล่าสุดแล้ว
ใช่ นี่นี่นี่เวอร์ชันน้ำ
เวอร์ชันสุดท้าย
นี่ไงร้านต้นตอน้ำท่วมอ่ะเมื่อก่อนตอนฉีด
ปีปีห้า
อุ้ย
นี่ before after ให้ดูก่อนที่จะท่วมแล้วก็
สาม สามเมตรแปดนั่นก็เนาะ
อ่ะแล้วแม่ทำไมไม่ทำร้านแล้วอะ
เขาจะมาถือกระเป๋าให้กูแล้วในวงการเขาจะเดินตามถือกระเป๋ากูแล้วเอ
แปด เออ ใช่เพราะลูกเป็นดาราแล้ว
อเขา
อ๋อเขาก็เลยแบบไม่เอาแล
เอ้
วเขาก็เลยพอแล้ว่อ่ะก็ถือว่าเป็นแบบว่ามีลูกมีเลิฟอะไรเยอะมาก
อไม่เอาแล้ว โธ จริงๆมีอีกเยอะเลยเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่เป็นรูปที่อีฝนอีหนุ่มมันจะบูลลี่ครอบครัวฉัน ฉันฉันก็เลยเออไม่ได้เอามาให้ดูเยอะนี่คร่าวๆประมาณนี้
เออ เออ
มาแต่ว่าเมื่อกี้ถามไปแล้วก็เลยอยากรู้อ่ะเราคุยต่อดีกว่ากูเอาจริงกูเพิ่งรู้
ใช่ ว่า
ว่าเขาเขาบอกว่าเขารู้ตอนม สี่
เออ
เอออ่ะไหนๆลองถามไหม
ลองถามแม่
เพราะว่าอ่ะเราเราคือไม่เคยคำเอาไม่เคยมานั่งคุยจับเขาคุยกับพ่อแม่ว่าเออเราแบบเป็นลูกสาวนะอะไรอย่างนี้เออก็เลยไม่รู้
ไม่และตอนที่พ่อแม่รู้อะวันแรกที่ครูอะเดินมาคุยกับแม่อะพ่อยังไม่รู้นะ
พ่อทำงานอยู่
อืม
เออใจแม่เป็นไงตอนทำกับข้าว
บอกว่ารับได้ค่ะ
ไม่หนูอยากรู้แม่เสียใจมาคำแรกอะ
ไม่เสียใจ แต่ว่าคือในใจนี่ยังแบบมันน่าจะเป็นไปไม่ได้เพราะแบบดูดูเขาผู้ชายนั้น
อืมอืมอืม
เขาไม่
ไม่หน้าตาหรือเปล่า
เออใช่ดูทรงแบบ
เออ
ดูเขาผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายเลยถึงคา
ผู้ชายเลย
ถึงกระทา
คือเขาจะไม่ไม่ออกให้แม่เห็นเลยเข้าใจไหม
เออเออเออ
เออ
คืออยู่บ้านคือว่าเราจะไม่แสดงออกไม่มันไม่เชิงแอปหรือว่าเรียกแอปก็ได้ไม่รู้แต่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้แอปแค่เราเราไม่แสดงออกเราคือกลายเป็นเรียบร้อยเราแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยแบบอืม
เออเออ
มีแบบอึ้งนิดหน่อยก็เลยมาคุยกับพ่อใช่ไหมพอตอนตอนค่ำกลับบ้านนั้น
เพราะว่าครูก็ถามถามแม่ก็บอกเออ
รับได้ไหมบอกว่ารับได้
พ่อรับได้ไหม
พ่ออันเข้าเวรหนึ่งเก้าหนึ่งใช่ไหมมันจะมีเหตุเออเด็กวัยรุ่นตีกันอะไรแบบเนี้ยเห็นไหมลูกเรามันไม่มีปัญหาแบบนี้เลยเออ
เออเออ
อืม
พ่อก็นั่นแหละก็เลยตั้งแต่บัดนั้นจนบัดนี้
อ่ะแต่หนูอยากฟังพ่อเสียใจคำคำครั้งแรกเออ
เออเออ ความรู้สึกความรู้สึกแรกที่ได้ยินแม่เราให้ฟังพอ
ครั้งแรกที่ได้ยิน
ก็
รู้สึกไงอ่ะ
ก็เฉยๆนะไม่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 
ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรแต่ว่าคือ
ไม่ถึง ไม่ถึงกับมีเออ
สงสงสารก็ได้โดยซ้ำเลยที่เขาเกิดมาไม่เป็นดั่งที่เขาตั้งใจจะเป็นตั้งแต่ตอนแรก
นี่
ไม่ไม่ไม่เคยว่าไม่เคยนั่นเลย
เอาไม่เป็นตามเพศสภาพอย่างเงี้ย
อ่า
คือ
เหรอ
อ๋อคือ
คือถ้าเป็นไปได้อยากให้เขาเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย คือเสียใจอย่างนั้นมากกว่า
คือพ่อเสียใจ
ครับ
แต่ว่าเคยมีคำ
แต่ว่าไม่ได้เสียใจว่าลูกมาเป็นอย่างนี้ไม่ไม่ไม่เคยเสียใจไม่เคยว่าไม่เลย
เลย
ในใจอ่ะกลัวมากนะคือด้วยความที่พ่อเป็นตำรวจใช่ปะแล้วคือสังคมต่างจังหวัดเด็กอ่ะมันโดนล้อตั้งแต่เด็กอะไรนู่นนี่เราก็กลัวแบบเออพ่อได้ยินแม่ได้ยินแม่จะอาจจะยังไงอะไรเงี้ยแล้วคือคือพอเราไม่ได้คุยกันเยอะอ่ะก็กลายเป็นว่าเออเราก็แบบเออเห็นพ่อพูดน้อยแล้วพ่อนิ่งๆพ่อจะหน้าดุอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยจะกลัวพ่ออะไรอย่างเงี้ยเออแต่ว่า
ใช่พ่อหน้าดุ
แล้วทำไมเราไม่เคยนั่งบอกเขาแบบตก
ไม่กล้า
เจนนี่ต้องกลัวพ่อพ่อพ่อจะขรึมหน้าดุ
อืมมึงแล้วมันมีมันมีช่วงเวลาเสี่ยวที่แบบว่าอีเหี้ยที่โรงเรียนเรียกกูเจนนี่อย่างเงี้ยกูก็บอกเพื่อนทุกวันมึงเวลามึงโทรเข้าบ้านกูอ่ะมึงขอสายปอนะมึงอย่าขอสายเจนนี่นะ
หรออ่ะแล้วมันมามันมาอีท่าไหนที่แบบมันเออ
มันมีมันมีเหตุการณ์หนึ่งจริงเหมือนปีหนึ่งหรือปีสองเนี่ยแหละปีสองที่ศิลปากรหรือผมผมยาวอะไรเงี้ยไม่รู้ว่าพอจำได้ไหมก็เป็นเหตุการณ์ครั้งแรกที่เราทำให้รู้ว่าเออพ่อรับรู้เรื่องที่เราเป็นอย่างนี้เพราะเราได้ยินจากปากพ่อคือพ่อเหมือนแบบก็เดินเดินมาจับผมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอกว่าเป็นอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นเสือใบเราก็แบบ เสือใบอะไรวะเราก็เป็นผู้หญิงเนาะเรา เออ
โจรโจรเสือใบโจร
อ่
โจร
คนไม่ด
า
ีเออ
โดน
เสือใบภาษาตำรวจเขาหมายถึงโจรไงเอออย่าเป็นคนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบ
ก็คือขอให้เขาจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ขอให้เขาเป็นคนดี
เป็นครั้งแรกที่ได้ยินออกมาจากปากพ่อยังรู้สึกแบบโชคดีมากเลยอะที่แบบแม้เวลาทำผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่เคยแบบโดนตีแล้วก็คือพูดเรื่องนี้มาว่าเพราะเราเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อืม
เออทั้งทั้งที่กูคิดว่าน่าจะต้องแน่ๆเพราะพ่อเป็นตำรวจเนาะเมื่อก่อนที่เราเห็นในสื่อว่าภาพเป็นลูก
แต่นี่ ใช่
แต่
เป็นอย่างนี้แล้วพ่อเป็นทหารตำรวจเนี่ยจะแบบ
มี มีมีคนไปลือนะบอกว่าพ่อ
พ่อตีพ่ออะไรไม่ก็
ตีเขา
อะ
ไม่รู้ว่าเขาเขา
มีมีมีก็ไปลือนะ
เขาเห็นเจนนี่หน้าเล็กหรือเป
เหรอ แต่พอปุ๊บพอเป็นเหมือนเขาก็ค่อยเรื่อยๆเขามันเข้าใจมั้ยก็แม่ก็คงงงคงอะไรนู่นเนี่ยแบบว่าเออเป็นก็ได้แต่แบบเออไม่ต้องทำนมเนาะ
จริงเหรอ รอบแรกเหรออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้แม่อยากฟังจากแม่ก่อน
เออช่วงแรก
เหมือนกับว่าแม่ยังแบบสมัยเก่าวันกลัวว่าทำแล้วมันจะอันตรายอะไรแบบนี้สมัยก่อนนะ
อ๋อแต่หมายถึงว่าแม่ไม่ได้คิดว่าจะแบบ
เออกลัวกลัวว่าจะอันตรายแม่ก็ยังจะทำนี่ ทำตา
โอ้ตกใจ
ๆนึกว่าทำนม
ไม่เราพ่ออย่างเงี้ย
อ่ะไม่
พ่อสะดุ้งเลย
รู้ พ่อกำลังจะหยุมหัวแม่นะหาผัวใหม่
ทำนมทำไมหาผมใหม่เหรอ
กลับไปหาฝรั่งคนนั้น
ขนลุกเลยขนลุกเลย
พ่อเฮ้ย เจ๊มันจะทำเหมือนกัน
แม่ต้องเว้นวรรคดี
เออ
เออเรื่องแฟนเรื่องอะไรพ่อโอเคไหมถ้ามีถ้าแบบนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็โอเคแล้วแต่เขา
คือตอนนี้ เจนนี่ก็มีพร้อมทุกอย่างแล้วยังยังยังขาดมาเติมเต็มในในในเรื่องคู่ชีวิตเขา
อืม
เขา
คือคืออยากให้เขามีแต่ถ้าเขาไม่มีก็ไปตามดวงเหมือนเหมือนเนื้อคู่นี่มันต้องนะมันต้องไปตามดวง
อืม
ถ้าไม่มีเขาก็อยู่ได้แหละมีเขาก็โอเคมันดีดีกว่าไม่มี
ดวงสิบทำความสวยเก้าสิบ
แต่ถ้าไม่มีก็คือเพื่อนเยอะอยู่แล้ว
ก็เพื่อนก็มาผัดกันพลิกตัวเช็ดตัวเปลี่ยน
<laughs>
อันนี้พ่อห่วงอะไรเขาอีกไม่ห่วงอะไรแล้วป่ะ
ไม่ฉันนะมีหนึ่งคำถามที่อยากจะถามพ่อแม่ด้วย
เออ
อยากรู้ว่าถ้าถ้าปออ่ะไม่ได้กลายเป็น Jennie Panhan
ๆเออ
อืม
ไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบแบบแบบเนี้ยแบบที่พ่อแม่คิดว่าปอประสบความสำเร็จแล้วไม่ได้แบบมีชีวิตแบบเนี้ยเป็นแบบเป็นเออเป็น
เออเป็นเป็นคนธรรมดาทั่วไปเป็นพนักงานออฟฟิศเออ
เออเป็นเป็นสาวประเภทสองธรรมดาทั่วไปอะไรเงี้ยเป็นแบบพ่อจะพ่อกับแม่จะจะยอมรับอะไรได้ขนาดนี้ไหม
เป็นเออ
คือแม่ เจนนี่เขาเป็นคนไม่ดื้อ
อ่า
อืม
เขาเป็นเด็กที่แบบว่าจะรู้รู้แบบรู้หน้าที่ตัวเองงั้น
อืม
ไม่ห่วงมันก็ภูมิใจอ่ะลูกเราวันจะเป็นยังไงก็ลูกเราแ
อืม
ตอนนั้นตอนนั้นก็ไม่ได้เป็นดาราไม่โด่งดังแบบนี้ที่
ต่ก็แบบ ยังไม่ได้โด่งดังยังไม่
เราก็ยัง
แต่ก็เดียวอย่างเราเราไม่ไม่แอนตี้แม่แต่
ยังไม่เออยัง ไม่ได้แอนตี้เลย
ป้องตัวลีเลย
อืม
ไม่ได้แอนตี้เลย
ต่อให้วันนี้ถ้าพ่อกับแม่ไม่ได้สบายก็ไม่เป็นไร
ใช่ครับ ครับ
ใช่ยัง
คือเป็นปือครับ
ก็
เป็นลูกของพ่อของแม่ต่างด้าม
ลูกอะนะ
อืม
คน
นี่ไม่ไม่เคยหวังว่าลูกมันจะเป็นดาราแบบดาราดังแบบประดังประเดอะไรมาให้พ่อกับแม่ไม่เคยคิดหวังตรงนั้นเลย
อืม
พออยู่ว่าโอ้ยเป็นแบบนี้เราก็แบบ
อืม
เป็นโชว์เป็น
ก็ภูมิใจมาก
เป็นกำไรชีวิต
อืม
แล้วตอนนี้พอลูกดังเนี่ยหวังอะไรอีก
ก็
ๆเยอะแยะ
ก็หลายอย่างเลย
เริ่มเบื่อหรือยังอันนั้นเบื่อหรือยังเริ่ม
ทำท่าจะเบื่อแล้ว
เออ
อ่าแต่วันนี้ก็เป็นไงเย็นสบาย
เออเย็นสบาย
สบายใจไหมพอได้ฟังแบบนี้
ส สบายใจจริงๆอ่ะอันเนี้ยคือเกิดจากความที่แบบเราอยากอยากถามพ่อแม่
อืมอืม
เราอยากถามพ่อแม่เองแหละเพราะว่าเราอย่างที่บอกว่าครอบครัวเราคือครอบครัวเจนนี่ไม่เคยมานั่งพูดคุยไม่เคยนั่งถามเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็ใครที่ดูอยู่ไม่ไม่อยากให้เอาเรื่องราวของในครอบครัวของเจนนี่ไปเป็นบรรทัดฐานหรือจริงๆแต่ละครอบครัวมีความยากไม่เหมือนกันเรียกว่าไงมันไม่ได้ง่ายดายอะไรขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยจริงๆดูแล้วก็อยากจะแบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนดีกว่าเออเราก็ไม่เคยออกมา
อืม
come out ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็โชคดีที่ที่เราเพิ่งรู้ว่าพ่อแม่คือเข้าใจเออแล้วก็ยอมรับตั้งแต่ตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้จะไม่ได้
หนูอยากให้พ่อกับแม่พูดพูดถึงพ่อแม่ทุกทุกคนถ้าเกิดลูกรู้ถ้ารู้แล้วแล้วแล้วแบบ
อ๋อ
เขาเสียใจเขายังรับไม่ได้หรือมันต้องยังไง
สมัยนี้นะสมัยสมัยก่อนนั้นคือเขาจะไม่ยอมรับกันให้เขายอมรับว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วว่าลูกเรานี่เป็นคนที่มีคือมันมีศักยภาพอยู่แล้วอะให้ให้ดูแบบให้มองเห็นเขาว่าเขาแบบ
ให้มองกันที่ศักยภาพมากมากมากว่าเพศสภาพเหรอ
อ่า ใช่ใช่เราต้องยอมรับให้ได้เออเขาจะ
อืม
มัน
เป็นเพศไหนเราก็ต้องยอมรับเขาให้ได้
คือยังไงก็คือ
ชีวิตเขาเป็นของเขาเนาะใช่
ใช
คือเขาคือเป็นลูกเราอ่ะยังไงเรา
ไหม่
ยังไงก็ลูกเรา
ต้องรับให้ได้
สังคมปัจจุบันน่ะส่วนใหญ่ก็คงค่อนข้างที่จะยอมรับมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนแล้วแต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่ายังเยอะขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ต้องเป็นวิธีการของแต่ละครอบครัวอีกเพราะว่าแต่ละครอบครัวเขาต่างคนต่างบ้านต่างอะไรก็ไม่เหมือนกันมีอะไรก็นั่งคุยกันเนาะเปิดแอร์เย็นๆแล้วก็คุยกัน
มากขึ้นกว่าเดิม
เปิดแอร์เปิดแอร์อะไร
ใช่ไหม เปิดแอร์ Mitsubishi Electric Mister Slim ไงจ๊ะอ่าโอเควันนี้ได้มานั่งคุยกับพ่อกับแม่เนาะก็เออดูกันก็ขอให้แบบมีความสุขชื่นฉ่ำใจเหมือนที่แบบเออเจนนี่แล้วก็พ่อแม่ได้มานั่งคุยกันนะจ๊ะโอเค วันนี้ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะกับ Mitsubishi Electric Mister Slim ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะคะทุกคนกลับมาเจอกันล็อกๆได้ใหม่นะจ๊ะอ่ะ อี พี หน้าจะเอาญาติหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าคนที่อยู่ในกลุ่มไลน์เดี๋ยวค่อยดึงมาสักคน
หรือมาเลยทีเดียวแล้ว
เออหรือน้องสาวมะเออมีแต่คนอยากอยากรอดูน้องสาวอ่ะแล้วค่อยรอดูติดตามกันนะคะกันล็อกๆนะจ๊ะไปแล้วค่ะหวัดดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
หวัดดีค่ะ